มาอัดคลิปวิดีโอ หนึ่งนาทีห้าสิบวิกันนะ โดยไททันตัวนี้ ไททันนี้นะเดี๋ยวผมเขียนให้ ไท ที เอ เอส ไทย ไททันไทยเขาชื่อว่าไททันไทย นะครับทุกคน โยโยโย เออเออเออ เออเออมีกุ้งกระปิดด้วย โยโยโย่ผมมีทีวี แล้วมีฟุตบอลอีกตั้งหาก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ดูนะ เดี๋ยวจะ โอ้ชิต โยโยโย่ หกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า โยแค่นี้นะครับบ๊ายบายนะครับ